สวัสดีครับ อยู่กับเจนะครับจาก Homeminer นะครับ วันนี้เรามาแกะกล่องดูนะครับเจ้าตัว L สอง เตรียมส่งนะครับ ตอนนี้ทำความสะอาดและ test เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกัน อันนี้เป็นแพ็กเกจ original เลยนะครับ ก็คือจะมีบล็อกตรงรุ่นนะ กล่องตรงรุ่นเลย ก็จะเข้ากล่องเข้ารูปมาอย่างนี้ นะอันนี้เป็นเครื่องมือสองนะครับ นี่ เข้าตรงรุ่นเข้าตรงกล่องมา พอดีกับเครื่องมาเลยนะครับ เครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเรา test แปะ เตรียมเรียบร้อยแล้วครับ ก็เตรียมส่งให้ลูกค้าได้ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีแลนด้านบน นะครับ แล้วก็ตัวสายไฟนะครับ มีสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้นะครับ พัดลมสองตัว แล้วก็ตัวนี้เป็นสายแพร กำลังส่งรับส่งข้อมูลนะครับ ตอนนี้บางทีส่งไปอาจจะหลวมได้พยายามกดๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟนะครับ ที่จ่ายจาก power นะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดู เอ่อ การทำงานของเครื่องกัน ก็ เราจะเซตการ fix ก่อนนะครับว่า เอ่อ ตัวนี้ fix ยังไง เราจะไม่ถึงกับ run นะ เพราะว่า run มันต้องรอนาน เดี๋ยวเราลองเสียบกันดูนะครับ อันนั้น Z Z สิบเอ็ด นะครับ run ไว้อยู่ เสียง Z สิบเอ็ด จะประมาณนี้นะ จะเบากว่าตัวนี้หน่อย ตอนนี้เสียบไฟปุ๊บแล้วก็เสียบแลนนะครับ ก็สามารถทำงานได้ ตอนนี้ก็มีไฟ status สีเขียวขึ้นนะครับ ที่ตัวเครื่องตัวการ์ดนะครับ